สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลตินพัฒน์นะครับรายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงสังคม ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนั้นไปดูเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับชูความสำเร็จนะครับที่ช่วยพลิกประเทศไทยนั้นให้ก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีดิจิทัลทุกมิติ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น และมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลแถลงผลงานสำคัญในรอบ สาม ปีภายใต้แนวคิด The Premier by ดีป้า ชูความเป็นแถวหน้าด้านการส่งเสริมและพัฒนาประเทศด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในทุกมิติทั้งภาคเศรษฐกิจ สังคม และความร่วมมือระดับนานาชาติ ผ่านผลสำเร็จจากกลไกส่งเสริมและสนับสนุนที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมเผยแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการเป็นองค์แถวหน้าที่ส่งเสริมและนำพาไทยสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างยั่งยืน ดร.ณัฐพล นิมมานภัทรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า เปิดเผยในงาน The Premier by ดีป้า งานแถลงผลการดำเนินการสำคัญในรอบ สาม ปีว่า ขณะนี้ดีป้ากำลังเดินหน้าเข้าสู่ปีที่ สี่ ซึ่งแผนการดำเนินงานจะยังคงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและนำพาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ผ่านกลไกส่งเสริมและสนับสนุนที่ถูกพัฒนาขึ้น และคงเป็นแถวหน้าที่พร้อมทำในสิ่งที่ผู้อื่นยังไม่ได้ริเริ่มดำเนินการ บทสัมภาษณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังกันเลยครับ
กลยุทธ์ที่เราดูเนี่ยนะคะ เราพูดถึงเรื่องที่สำคัญสำคัญ ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน หรือเรื่อง digital startup อันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะคะ ประเด็นที่สองคือว่าเรามองเรื่องทุกๆเรื่องที่เราทำเนี่ยอย่างมีความสัมพันธ์กัน คือไม่ได้มองแยกส่วนนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่รองฉัตรชัยได้นำเสนอคือเรื่องของสะพานทั้งฝั่ง supply และ demand เนี่ยเป็นภาพภาพเดียวกันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ
ในเรื่องของการการพัฒนาคนเนี่ยนะครับเราก็หลักๆมีอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือเราผลิตคนตามความต้องการนะครับก็คือเป็น demand driven นะครับประเทศชาติต้องการแบบไหนเราผลิตแบบนั้นนะครับอันที่สองเราก็เริ่มที่จะเข้าไปจับมือกับทางภาคมหาวิทยาลัยนะครับทางภาค large tech ที่จะ provide พวกหลักสูตรต่างๆนะครับดังนั้นการพัฒนาของ ดีป้า จะเป็นลักษณะเป็น พี พี เอ พี นะครับ Public Private Academic Partnership นะครับคีย์ที่สองก็คือว่าเราพยายามใช้มาตรฐานสากลในการวัดนะครับดังนั้นต้องพยายามยกระดับให้คนไทยเรานั้นเข้าไปเทียบเท่านะครับเข้าไป Certify ไปรับรองให้ตรงตามมาตรฐานสากลเพื่อรับการยอมรับจากทั้งนานาชาติและในประเทศเราเองครับครับชุมชนทั่วประเทศนะครับเราส่งเสริมไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชุมชนนะครับแบ่งออกเป็นด้านหลักๆนะหกด้านด้วยกันนะครับด้านแรกแน่นอนก็คืองานหลักของ ชาวไทยนะครับก็คือเรื่องของการเกษตรนะครับปรับให้เป็นเกษตรสมัยใหม่ด้านที่สองจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการผลิตนะครับเรื่องของโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์อัจฉริยะเรื่องของเกษตรต่างๆพวกนี้นะครับที่สามารถใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับเรื่องที่สามจะเป็นเรื่องของการใช้โดรนนะครับในการ apply เรื่องของการเกษตรเอ่ยหรือว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของทรัพย์สินและทรัพยากรต่างๆนะครับเรื่องที่สี่เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้เรื่องของ อี อาร์ พี เรื่องของ พี โอ เอส หรือว่าการ traceability ในการเช็ค ที่มาที่ไปของ product นะครับส่วนที่ห้าเป็นเรื่องของ Digital Content หรือว่า ดี ซี นะครับช่วยในการท่องเที่ยวช่วยในการ storytelling ของดีสถานที่เด่นๆของชุมชนต่างๆนะครับสุดท้ายเลยก็คือเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริมความมั่นคงปลอดภัยนะครับจะเป็นเรื่องของชีวิตจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินต่างๆครับ
เมื่อต้นปีนะครับต้นปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการจัดทำโครงการไปแล้วนะครับแล้วก็มีเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ราย พอมีเหตุการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยครับก็มีการปรับแล้วก็ระดมสรรพกำลังนะครับแล้วก็เอาทุกองค์คาพยพเนี่ยมามามาดันผ่านโครงการนี้เพราะเข้าใจว่าตัว เอส เอ็ม อี เนี่ยจะได้รับผลกระทบพอสมควรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้เรามี เอส เอ็ม อี ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยอยู่ประมาณ หก พันสี่ร้อยเจ็ด รายนะครับเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจก็ร่วม สี่ร้อย ล้านบาท มาตรการที่เราส่งเสริมนะครับก็คือเราเห็นว่า ตัวเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ แล้วก็สามารถมาทดแทนการมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าการติดต่อระหว่างคนกับคนได้นะครับในระหว่างที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยมี เอส เอ็ม อี เนี่ยที่มาใช้ตัวคูปอง ของดีป้านะครับเป็น transformation คูปองเนี่ยมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท เพื่อจะไปซื้อสินค้าและบริการจากผู้ให้บริการทางด้านดิจิทัลที่เราขึ้นทะเบียนเอาไว้ ทางนี้ทาง เอส เอ็ม อี สามารถที่จะเข้าไปใช้ตรงนั้นได้ ก็อย่างตัวเลขที่บอกไปแล้วนะครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจที่มันจะเกิดมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยก็คือประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านบาทครับ
ครับจริงๆแล้วทุก sector นะครับ ไม่ว่าจะเป็น S curve เดิมหรือ New S curve นะครับมันล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยพื้นฐานทางด้านดิจิทัลเป็นหลักนะครับ เราเคยได้ยินคำว่า ห้าจี ที่กำลังมานะครับก็คือมันจะเปลี่ยนโลกไปเปลี่ยนธุรกิจธุรกรรมไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องต้องเตรียมตัวรับมือนะเพราะฉะนั้นเรื่องของดิจิทัลเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทมากนะครับ สาธารณสุขเกษตรท่องเที่ยวนะครับ education การศึกษานะครับล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยเรื่องของดิจิทัลเป็นหลักนะครับนั่นก็เป็นหน้าที่ของดีป้าที่ต้องรีบปูไม่ใช่เฉพาะเรื่องแค่โครงสร้างพื้นฐานที่เป็นระดับ fiber optic นะครับหรือว่าเป็น Data Center แต่ว่าเรากำลังพูดถึงตัวแพลตฟอร์ม นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการที่ทำ Open Platform นะครับทำให้ คนมาต่อยอดได้ยกตัวอย่างเรานึกถึงอย่าง Facebook เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มก็ทำให้คนมาทำธุรกิจธุรกรรมได้แต่ทำอย่างไรจะให้มีแพลตฟอร์มที่เป็นของคนไทยเราทำให้คนไทยได้ประโยชน์เราจะเปลี่ยนจากการที่เราเป็นสังคมแห่งผู้บริโภคเราใช้อย่างเดียวเนี่ยทำยังไงให้เกิดประโยชน์และให้เป็นผู้สร้างผู้ผลิตเองได้ด้วยก็ต้องมีพื้นฐานที่สำคัญทางด้านโครงสร้างพื้นฐานทางด้านแพลตฟอร์ม ครับ Smart City เนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นที่พูดถึงกันทั่วโลกนะครับในอาเซียนเองก็จะมีอาเซียน Smart City Network นะครับในเมืองไทยก็มีการตื่นตัวนะครับแต่ว่าทำอย่างไรจะให้ทุกคนไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ให้โดนหลอกหรือว่าอยู่ๆบอกว่าจะเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนจะเอาเทคโนโลยี ไอ โอ ที นะครับโดยที่ไม่ได้ดูความต้องการหรือไม่ได้ดูบริบทของเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยบทบาทของดีป้าเนี่ยเราก็ไปสร้างระบบระเบียบกับกฎเกณฑ์นะครับมาตรฐานเพื่อให้ก้าวไปได้อย่างถูกต้องนะครับตอนนี้เนี่ยก็เมืองไทยนะครับเรามีเป้าอยู่ปี สองห้าหกห้า เนี่ยต้องการให้มี หนึ่งร้อย เมืองที่จะเริ่มขับเคลื่อนอย่างถูกถูกทิศทางนะครับโดยที่ดีป้าเราก็ไปประกาศเป็นเขตส่งเสริมการพัฒนาเมืองอัจฉริยะนะครับตอนนี้มีทั้งหมด สี่สิบ เมืองนะครับที่เข้ามาร่วมโครงการก็เหมือนกับเราเป็นผู้ที่ช่วยบ่มเพาะนะครับให้ความรู้นะครับทำการทดลองทดสอบหรือแม้กระทั่ง matching กับทางสตาร์ทอัพนะครับหรือกับชุมชนนะเพื่อให้มันก้าวกระโดดคำว่า Smart City เนี่ยมันเป็นทั้ง ประโยชน์ต่อสังคมเพราะว่า ประชาชนก็ได้นะครับเพราะว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมดิจิทัลก็มีสนามมีตลาดให้เข้าไปทำตลาดให้เข้าไป ทดลองทดสอบนะครับทำให้มันก้าวกระโดดไปทั้งทั้งคู่ทั้งเศรษฐกิจและสังคมครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยืนแป๊บนึงนะคะ ให้อินเสิร์ตนิดนึงอุ้ยขอโทษ
ครับผมและนี่ก็คือนะครับความสำเร็จที่ทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับหรือดีป้านั่นเองที่ได้ชูความสำเร็จผลสำเร็จที่ทำให้ประเทศไทยของเรานั้นก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นจะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างไรนั่นเอง และมีความพิเศษอย่างไรให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามกัน ก็ต้องติดตามกันเลยนะครับรายการ IPM Update ของเราไม่พลาดที่จะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบอลยนพัฒน์แล้วนะครับบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ